สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าหลังจากห่างหายกันไปหลายมื้อเนาะพี่น้องข้าไปยากเบิ่งสวนยางอยู่ มื้อนี้ก็สิมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเรื่องสวนยางนี่ล่ะอะ เปิดประเด็นไปเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง มื้อวานนี่ตัวข่อยได้ไปติดต่อที่การยาง เออแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นี่แหละอะ ไปเลย เพื่อที่ไปสอบถามเกี่ยวกับยางที่ยืนต้นตาย ว่าควรสิเฮ็ดยังไงดี หลังจากที่ได้ไปหาเพิ่นแล้ว กะบ่ได้อิหยังดอกพี่น้อง ด้วยว่ายางอายุยังบ่ทันครบสิบแปดปี ถ้ายางครบสิบแปดปีโค่นล้ม รัฐช่วยเหลือในการปลูกหรือว่าจั่งใดนี่แหละ แต่ว่ายางของข้อยนั่นอายุเพียงสิบหกปี กะเลยบ่ได้รับเงินช่วยเหลือในการปลูกยาง ครั้งหน้า บ่ได้รับเนาะ หรือบ่ เพิ่นว่าก็ให้ข้อยท่าสองปี เออแล้วค่อยมายื่นเรื่อง ข้อยเว้าก็เว้า สำหรับข้อย เป็นคำเว้าที่ดูแย่มากๆเลย ผู้ใดสิไปนั่งท่าอยู่สองปีบัดนี้ยางกว่าสิปลูกกว่าสิใหญ่กว่าสิได้กรีดรวมเป็นเก้าปี ข้อยตอนนี้ก็สามสิบต้นๆกว่าสิได้กรีดข้อยก็สี่สิบ สี่สิบ ต้นๆแล้วแล้วถามแหน่ว่ากว่าข้อยสิกรีดข้อยเฒ่าปานนั้นข้อยก็ขี้คร้านอยู่พอดีล่ะ อ่ะเว้าตรงๆเป็นๆจั่งซี้เลยเนาะ บัดทีนี้เราก็เลยเว้าว่าอ้าวยางยืนต้นตายเนี่ยการตายในลักษณะแบบนี้มันคือการตายจากการอ่าที่ว่ามันแล้งมันบ่มีฝนมันบ่มีหยังมาก็เลยเฮ็ดให้ยางตาย แล้วอยากรู้ว่าทางอันการยาการยางนี่ช่วยเหลือยังไง สรุปแล้ว จังหวัดสุรินทร์บ่ได้เป็นพื้นที่ประสบภัยแล้ง เป็นเพราะว่าก่อนที่จะประกาศว่าเป็นพื้นที่ เอ่อประสบภัยแล้ง ฝน ตกก่อน ทั้งๆที่ว่าในระยะเวลามันอาจสิอีกสองมื้อข้างหน้าที่จะสามารถประกาศภัยแล้งได้ แต่ฝนตกก่อนแต่ตกในเขตใด เออว่ากันไปเนาะพี่น้องฝนตกบ่ทั่วฟ้า สิมาอ้างถึงจังหวัดได้จั่งใด อันนี้ในมุมมองของข่อยนะข่อยมีความรู้สึกว่าทำไมบ่ให้สำรวจเป็นพื้นที่ไปล่ะ ทำไมถึงว่าต้องให้ประกาศทั้งจังหวัด เออ นี่คือในมุมมองของข่อยเด้ หันจั่งซี้มันก็บ่เป็นภัยแล้งมันก็บ่เป็นภัยน้ำท่วมสิ งั้นภาคเหนือจังหวัดเชียงรายเนี่ย มันท่วมแค่อำเภอเดียวอ่ะ มันก็บ่ถือว่าเป็นประสบภัยใช่ไหม หรือว่าจั่งใด อันนี้คือในมุมมองในคำถามที่สงสัยเหลือเกิน แล้วยางเฮายืนต้นตายก็คือบ่ได้รับการอ่าช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น แค่ว่าหันจะประกาศเป็นภัยแล้งสิได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ไร่ละ สามพัน ซึ่งไร่ละ สามพัน ถึงว่าจะจะไม่ใช่เงินจำนวนที่เยอะ แต่ว่ามันก็ช่วยเยียวยาได้ขั้นเบื้องต้น ข้อยมีความรู้สึกว่า สมควรที่จะช่วยเหลือ ถ้าบ่ต้องเกี่ยงว่าเป็นภัยแล้งบ่ภัยแล้ง ว่าเป็นเขตภัยแล้งบ่ภัยแล้ง แต่ที่แน่ๆว่ายางยืนต้นตายนั้นคือการแล้ง สภาพการแล้งที่ยาวนาน คุณสามารถลงมาตรวจสอบได้ แล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร เว้าอีหลีตั้งแต่ซื้อที่มาตั้งแต่เฮ็ดยางเนี่ย เว้าก็เว้า มันมันเกินเลยอีหลีเดะ มันบ่ได้รับการช่วยเหลืออิหยังเลย ประกันราคายางก็บ่ได้นำเขา เป็นหยังติ เฮานี่มีเรือนมีซานอยู่ไกลเขต เออ อยู่แบบนอกตำบลของอ่า อยู่ไกล เว้าง่ายง่ายว่าอยู่ไกลที่เนาะ บัดนี้อยู่ไกลที่เราก็บ่ได้ไปประชุมนำเขา เพราะว่าเราบ่รู้ว่าเขาประชุมมื้อใด ก็บ่ได้ไปประชุมและอีกอย่างหนึ่งเราบ่มีญาติพี่น้องอยู่นั่น เราก็บ่ได้รู้เรื่องรู้ราว แล้วก็บ่มีคนรู้จัก เฮ็ดให้การประชุมบ่มีการยกมือสนับสนุน ก็เลยเฮ็ดให้รายชื่อตกหล่นบ่ได้รับเงินช่วยเหลือ ทั้งทั้งที่มันก็ไม่ใช่เงินจำนวนที่เยอะ เมื่อเราเข้าไปติดต่อที่การยาง สรุปผลสุดท้ายได้ก็ว่าเราต้องไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในเขตอำเภอของเราเพื่อดำเนินเอกสาร แล้วก็ยื่น มุนมีตีแหลก ทั้งทั้งที่เงินพันเดียว สองพัน แล้วเฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม เฟสสี่ ก็ต้องเป็นลำดับไป ต้องเรียนทีละรอบทีละรอบ บ่แม่นว่าได้ทบกันมาเลย แล้วถ้าสมมุติว่ามันผ่านเฟสหนึ่งมาแล้ว ตอนนี้อยู่ในเฟสสอง เราก็บ่สามารถที่จะไปรับเงินส่วนต่างของเฟสหนึ่งได้ เนี่ยมันคือเงื่อนไขของเขา ยามเขาสิช่วยเหลือ ยามเขาสิอิหยังมา เขามีเงื่อนไขกับเราเสมอ เออ นั่นแหละ มันก็เป็นเงื่อนไขหน้าเงื่อนไขหลัง เฮ็ดให้ลางเทื่อเนี่ย มันบีบให้เกษตรกรบ่ได้รับความช่วยเหลือ เออ เพราะว่าอิหยัง เงื่อนของเงื่อนไขนู่นนี่นั่น แต่จริงๆการเสียหายหรืออิหยังอะนะเกิดขึ้นมาเกษตรกรต้องรับผิดชอบเอง แต่เมื่อสมมุติว่าอายางมันตายไปแล้วเขาสำรวจผ่านกล้องดาวเทียม เขาก็จะได้ให้เราไปปรับสมุด เพื่อที่จะบอกว่ายางเรานี่มันหายไปแล้วในส่วนนี้ เออ เรามีหน้าที่เพียงแค่ไปปรับสมุดซื่อๆ เรามีหน้าที่เพียงแค่ว่าส่งเอกสารให้เขาซื่อๆ ข้อยก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้าจั่งซั้นเนี่ยข้อยยกเลิกเลย ข้อยบ่เอาละ เพราะว่าจั่งใดข้อยก็บ่ได้รับความช่วยเหลืออยู่ดี อันนี้มุมมองของข้อยเดะ ข้อยรู้สึกว่าข้อยบ่ได้อิหยัง เออ ข้อยก็บ่จำเป็นต้องอยู่ ณ จุดจุดนี้ ข้อยก็เลยบอกว่ายกเลิกให้ข้อย บัดนี้ข้อยสิเฮ็ดหยังกับยางข้อยก็เรื่องของข้อย ก็เลยว่าสิข้อยสิล้มยาง มันจั่งใดก็บ่มีค่าอยู่แล้ว เอ่อ เหมือนกับว่าพี่ๆเพิ่นก็เลยบอกว่า น้องให้ไปล้มยางเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมายื่นเอกสารเพื่อยกเลิก เพื่ออย่างข้อยนี่ข้อยอยู่ไกลไกลจากตัวพุ่น ไกลจาก อ่า การยางเนี่ยห้าสิบกิโล ข้อยจะต้องกลับไปล้มยางเสร็จแล้ว ข้อยก็จั่งเอาเอกสารเอาบัตรประชาชนเอาตัวของข้อยเนี่ยไปยกเลิกอีกรอบ เพื่ออิหยัง ไปกลับก็ร้อยโล ข้อยเสียค่าน้ำหมอกน้ำมันเท่าใด ข้อยบ่ได้เงินช่วยเหลือข้อยบ่ได้อิหยังเลย แล้วเป็นหยังคือต้องมาตั้งเงื่อนไขให้ข้อย ยกเลิกข้อยเดี๋ยวนี้ ก็เลยว่าสิ เออ สรุปเถียงกันสุดท้ายก็ได้ยกเลิก เพราะว่ายังไง ในมุมมองข้อยมันบ่ได้มีค่าอิหยังอยู่แล้วก็แค่กระดาษใบหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ได้รับการช่วยเหลือการอิหยังเลย ทั้งนั้น ข้อยก็เลยได้มีการเว้าบอกเขาบอกว่า ขอร้องครั้งหน้า ให้หานโยบายเพื่อช่วยเกษตรกรแหน่ เออ บางที่อ่ะ ภัยแล้งอ่ะ มันบ่ได้เป็นไปทั่วจังหวัด มันอาจจะเป็นแค่อำเภอ เป็นแค่ตำบล แต่ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรเขาได้รับความเดือดร้อน บางทีการช่วยเหลือมันก็จำเป็นต้องมี บ่แม่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกษตรกรต้องรับผิดชอบทั้งหมด จั่นสิมีสมาคม สิมีนั่น สิมีนี่เอาไว้ช่วยเหลือเฮ็ดหยัง อันนี้ในมุมมองในคำถามที่ข้อยตั้งคำถามขึ้นมา แค่เท่านั้น ผู้ใดสิคิดเห็นยังไงก็ช่าง แต่ข้อยคิดเห็นแบบนี้ ข้อยรู้สึกเหมือนมันบ่แฟร์กับทางเกษตรกรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างสิต้องควักทุน ควักทุน ควักทุนของเจ้าของ เป็นการลงทุน แต่การช่วยเหลือการเยียวยาการอิหยังคือแทบบ่มี มันเฮ็ดให้รู้สึกแย่ รู้สึกว่า เฮ้ย ขึ้นเกษตรกร ขึ้นนั่นขึ้นนี่ทำไม ยางเขาเฮ็ดนา เขาเฮ็ดนาแม่นบ่ เขามีเงินเกษตรกรช่วยเหลือไร่ละพันในการเก็บเกี่ยว เขามีเงินช่วยเหลือเมื่อเป็นภัยแล้ง มีเงินช่วยเหลือ มีเงินนั่น มีเงินนี่ แล้วยางอะ บ่เห็นได้เงินอิหยังเลยสำหรับข้อยนะ แต่สำหรับคนอื่นที่เขาได้ในการที่ว่า เอ่อ เรือนเขาอยู่ใกล้ใกล้กับสวนยาง เขาอยู่ในเขตในหยัง เขาได้ไปประชุม มีคนรู้จอกรู้จัก เขาได้เงินก็ดีใจนำ แต่หลายหลายคนก็ยังจ่มว่าประกันยางอะ มันได้เงินน้อย เพราะว่าถ้าอย่างสมมุติว่ายางราคาตก ในบางที่อะ น้ำมันมีบ่ถึง ยางมันออกน้อยแรง มันบ่ได้อิหยังเลย สำหรับตัวข้อย ข้อยก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ่อ บางพื้นที่ถ้าสมมุติว่าไปเบิ่งหรือว่าพวก เอ่อ เกษตรทั้งหลายลงไปเบิ่งแล้วรู้สึกว่าที่ผืนนี้หรือที่ในเขตเนี่ยบ่เหมาะกับเฮ็ดยาง ก็บอกเกษตรกรเขาไปเลยว่าที่เจ้านี่มันบ่เหมาะเฮ็ดยางนะ อย่าเฮ็ดยาง เฮ็ดแล้วขาดทุน บ่แม่นไปสนับสนุน ไปเว้าโน้มน้าวใจให้เขาทำสวนยาง เออ อันนี้คือประโยคบอกเล่าเดะ บ่ได้เว้าร้าย บ่ได้เสียดสีผู้ใด เป็นการส่วนตัว แต่เว้าในมุมมองของเรา ในมุมมองของเกษตรกร ในมุมมองของคนที่ประสบเหตุ แค่นั้น กะมาเล่าสู่ฟังอยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง